สวัสดีครับ ผมชาวีอมราภรณ์วันนี้เราได้เชิญที่ปรึกษาทางบัญชีมาร่วมหารือวาระการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีของบริษัท เพื่อให้บริษัทมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น จากปีที่ผ่านมาทางบริษัทของเราได้ปรับปรุงกรอบทำให้มูลค่าสินทรัพย์ของกิจการเปลี่ยนไป ผมจึงอยากขอคำแนะนำจากทุกคนในที่ประชุมแห่งนี้ว่าควรเลือกใช้นโยบายบัญชีสำหรับวัดมูลค่าสินทรัพย์วิธีใดจึงจะเหมาะสมกับบริษัท
ฮัลโหล เรียนท่านประธาน เรียนท่านประธานค่ะ ดิฉันปัทมวรรณ ป่วนหมั่น เป็นประธานฝ่ายเสนอ จากสถานการณ์ของบริษัทในขณะนี้ที่ได้มีการปรับปรุงสินทรัพย์ ดิฉันอยากเสนอให้วัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรม โดยอิงตามคำนิยามของรายงานทางการเงินฉบับที่ สิบสาม ย่อหน้าที่ เก้า โดยได้ให้คำนิยามของมูลค่ายุติธรรมไว้ว่า เป็นราคาที่จะได้รับจากการขายสินทรัพย์หรือจ่ายโอนเพื่อโอนหนี้สินในรายการที่เกิดขึ้นในสภาพปกติ ระหว่างผู้ร่วมตลาด ณ วันที่วัดมูลค่า ซึ่งกิจการซึ่งสินทรัพย์ที่กิจการมีจะเข้านิยามของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบหก เรื่องที่ดินอาคารและอุปกรณ์ หากใช้มูลค่ายุติธรรมในการวัดมูลค่า ข้อมูลจะสะท้อนความเป็นจริงของสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ และสะท้อนความเป็นปัจจุบันของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ดิฉันจึงคิดว่าควรวัดมูลค่าสินทรัพย์ที่ได้ปรับปรุงมาด้วยวิธีมูลค่ายุติธรรมเป็นวิธีที่ที่ดีที่สุดค่ะท่านประธาน
ครับ กับผมประกรณ์นิมิตประธานฝ่ายค้านนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอยากค้านว่า การวัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรมนะครับ อาจจะไม่สะท้อนถึง ขออภัยครับ อาจจะเป็นปัจจุบันก็จริงครับ แต่ว่าไม่ถือว่าดีที่สุดนะครับ ครับ อาจจะไม่ถือว่าดีที่สุดนะครับ ซึ่งตามคำนิยามของ ที เอ เอส สิบหก นะครับ เรื่องที่ดินอาคารอุปกรณ์และราครับ ราคาทุนหมายถึงจำนวนเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสดนะครับ ที่กิจการจ่ายไปนะครับ หรือ อ่าขอ ที่กิจการจ่ายไปหรือว่ามอบให้ที่ได้มาซึ่งสินทรัพย์นะครับ ณ เวลาที่ได้รับสินทรัพย์นั้นมา หรือเวลาที่ก่อสร้างสินทรัพย์นั้นนะครับ ซึ่งเป็นราคาทุนที่มีหลักฐานอยู่บนความเป็นจริงและสามารถตรวจสอบได้อย่างแน่นอนครับ และมีความน่าเชื่อถือมากกว่ามูลค่ายุติธรรมครับ ดังนั้นฝ่ายค้านจึงมีความเห็นว่าการวัดมูลค่ายุติธรรมนะครับ ไม่ถือว่าดีที่สุดนะครับ และก็ราคาทุนนะครับ ถือว่าดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตามโนวัน ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ หากจะบอกว่ามูลค่ายุติธรรมไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็อาจจะถูกต้องค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการใช้มูลค่ายุติธรรมในทำให้รายงานทางการเงินมีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจค่ะ มากกว่าราคาทุนนะคะ และได้สารสนเทศที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ ให้คุณค่าทางการพยากรณ์และคุณค่าทางการยืนยันค่ะ และยังช่วยประเมินผลทางการเงิน แล้วยังแสดงให้เห็นว่ามูลค่ายุติธรรม และการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์มีความสำคัญ เนื่องจากสะท้อนมูลค่าขออภัยค่ะ เนื่องจากสะท้อนมูลค่ากระแสเงินสดในอนาคต จากการบัญชีสำหรับมูลค่ายุติธรรม ถือเป็นส่วนสำคัญและได้รับการยอมรับค่ะ จากการศึกษาตัวอย่างบริษัทในสหรัฐอเมริกา จากแนวคิดรายงานทางการเงินค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ สาธวงศ์ ดิฉันเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งค่ะ หากบอกว่ามูลค่ายุติธรรมทำให้รายงานทางการเงินมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการตัดสินใจมากกว่าราคาทุนเดิมก็อาจจะถูกต้องค่ะ แต่ราคาทุนเดิมก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย โดยได้ละโดยได้อ้างอิงจากบทความเรื่องการบัญชีสำหรับมูลค่ายุติธรรมของดรศิลปพรศรีจันทร์เพชรค่ะ เพราะเป็นราคาที่มีหลักฐานซึ่งสามารถตรวจสอบได้แน่นอนค่ะ และราคาทุนได้รับการยอมรับจากนักบัญชี ในการนำมาเป็นแนวทางในการวัดมูลค่าค่ะ ก็คือนักบัญชีเชื่อว่าราคาทุนเดิมเป็นการสะท้อนราคาที่แท้จริงของสินทรัพย์ในขณะที่เกิดรายการค่ะ เนื่องจากเป็นราคาที่ตกลงซื้อขายกันในครั้งแรกระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย และเป็นพื้นฐานของมาตรฐานการบัญชีหลาย ๆ ฉบับค่ะ และยังมุ่งเน้นแสดงฐานะการเงินและการดำเนินงานของผู้ลงทุนเป็นหลักค่ะ โดยรับรู้กำไรขาดทุนจากการลงทุนในรูปรายได้จากเงินปันผลที่ได้รับจริงค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธานดิฉันนางสาวมานิตาตโนนะคะผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองดิฉันขอแย้งนะคะที่ฝ่ายราคาทุนนะคะกล่าวมาว่าราคาทุนเป็นราคาที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนั้นนะคะดิฉันก็คิดว่ามันมีความเป็นจริงอยู่ค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะการตีราคาสินทรัพย์ใหม่นะคะก็กำลังถูกใช้อย่างแพร่หลายค่ะดิฉันขออ้างอิงว่าอ้างอิงจากบทความบทวิชาการนะคะเรื่องแรงจูงใจในการใช้วิธีการตีราคาสินทรัพย์ใหม่ ที่ได้กล่าวถึงงานวิจัยในอดีตนะคะได้แสดงหลักฐานให้เป็นที่ประจักษ์นะคะว่าการตีราคาใหม่นะคะอาทิเช่นในประเทศอังกฤษนะคะถือเป็นการตีราคาสินทรัพย์เป็นเครื่องมือที่ที่บริษัทนะคะใช้ในการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการแสดงมูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์นะคะช่วยให้ผู้ใช้งบการเงินนะคะหรือนักลงทุนนะคะสามารถนำไปคาดการณ์นะคะผลการดำเนินงานในอนาคตของกิจการได้ค่ะ ด้วยเหตุที่ว่านะคะจึงเป็นแรงจูงใจนะคะให้ผู้บริหารนะคะหันมาใช้วิธีมูลค่ายุติธรรมกันอย่างมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ มีการดำเนินงานธุรกิจคล้ายกับกิจการของเรานะคะ ธุรกิจเราจึงและได้และได้เปลี่ยนวิธีการวัดมูลค่าสินทรัพย์นะคะ เป็นวิธีประเภทที่ดินนะคะ จากราคาทุนเดิมเป็นราคามูลค่าเป็นวิธีวัดมูลค่ายุติธรรม ดิฉันนะคะจึงยังยืนยันว่านะคะการวัดมูลวัดมูลค่านะคะ ด้วยวิธีการมูลค่ายุติธรรมนะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสนิททิพย์นิรตาผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ หากบอกว่าวิธีมูลค่ายุติธรรมเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งนี้ ดิฉันขอแย้งค่ะ เพราะในบางกรณีการใช้มูลค่ายุติธรรมอาจไม่เหมาะสมกับสินทรัพย์ทุกประเภท จากที่ฝ่ายเสนอกล่าวมา เช่น โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าก็เปลี่ยนนโยบายบัญชีประเภทที่ดิน เนื่องจากบริษัทของเรากำลังจะปรับปรุงโรงแรมเป็นตัวอาคาร ดังนั้นการวัดมูลค่าด้วยราคาทุน เมื่อมีต้นทุนที่เกิดขึ้นภายหลังที่เกิดจากการต่อเติม การเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบหรือการซ่อมบำรุง สินทรัพย์ดังกล่าวสามารถนำมารวมเป็นราคาทุนได้ ซึ่งจะทำให้ราคาทุนเพิ่มขึ้น และเมื่อมีการขายหรือมีการโอนอาคารหรืออุปกรณ์ออกไปจะทำให้ราคาทุนมีมูลค่ามากกว่ามูลค่ายุติธรรมค่ะ
รอบต่อไปบอกเขาประกาศให้คนมาถ่ายคลิปบ้าง
สนิททิพย์แล้วถ้าหนูพูดจากความเข้าใจจากข้อมูลที่หนูหามาเนี่ยหนูว่าทุนของหนูดีกว่าแฟร์ของหนูยังไงตกลงเมื่อกี้เนี่ยเขาเปลี่ยนจากทุนเป็นแฟร์ใช่ไหมที่ดินทีเนี้ยหนูบอกไม่ไม่ทุนของฉันดีกว่ามันดีกว่ายังไง
มันไม่เห็น
ในในความคิดของเรา
มันสามารถหาข้อมูลอ้างอิงได้ค่ะ
ก็คือมีเอกสารหลักฐานประกอบ
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้ข้อมูลนั้นดีกว่าแฟร์ยังไง
อยากหาข้อมูลเพิ่มอ่ะ
เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ
ในขณะที่แฟร์เป็นไงแฟร์มันเชื่อถือไม่ได้เหรอหรือว่ายังไง
แฟร์ก็เป็นราคาปัจจุบันแต่ว่าทุนมันก็เป็นก็สามารถตีในที่ขายได้ค่ะณที่ขาย
เข้าใจไหมก็ยังไม่เข้าใจขายหมายถึงขายสินทรัพย์หรือยังไงจริงๆเราจะวัดทุนหรือแฟร์เราไม่ต้องขายก็ได้นะวันที่หนึ่ง August มาเราสามารถที่จะวัดที่ทุนหรือแฟร์ก็ได้ถูกไหมอะ ตกลงหนูเข้าใจในข้อมูลที่หนูหามาไหมหนูหนูเห็นข้อดีของที่มากกว่าแฟร์ยังไง เห็นเห็นเห็นหรือยังไง
เห็นค่ะ
แต่ไม่สามารถอธิบายได้ อ่าโอเคค่ะอ่าเชิญคุณฝั่งต่อไป
ค่ะ
เป็นอีกแล้ว ไม่อะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววทัญญาสายวันผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะ ดิฉันขอแย้งค่ะ หากจะใช้ราคาทุนกับสินทรัพย์ จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการไม่สะท้อนให้เห็นถึงมูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์ในแต่ละรอบบัญชีได้ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ มูลค่าของสินทรัพย์ที่เคยบันทึกไว้ตามหลักวิธีราคาทุน ก็จะมีความแตกต่างออกไป
อะไร
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป
อ้าว ยังไง
ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง หากยังใช้หลักราคาทุนเดิมอยู่นะคะ อาจจะทำให้งบการเงินไม่สะท้อนความจริง และการวัดมูลค่าของสินทรัพย์ตามหลักวิธีราคาทุน จะจะทำให้ สินทรัพย์ยังคงแสดงในราคาทุนเดิมอยู่ ทั้งที่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงราคาทุน จนราคาทุนไม่มีความหมายนะคะ และไม่ได้คำนึงถึงกำไรที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ ดิฉันก็ยังยืนยันค่ะว่ามูลค่ายุติธรรมมีความเหมาะสมและทันต่อสถานการณ์ เพราะถือว่าสถานการณ์มีความสำคัญและมีหลักฐานอันเที่ยงธรรม และความสามารถตรวจสอบได้ค่ะ เนื่องจากการนำเสนองบการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการ
จะเพิ่มอะไร จะเพิ่มดีไหม
จะต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ
เอาว่าท่านยาหนูลองบอกอีกฝั่งหนึ่งซิว่าแฟร์ของหนูเนี่ยมันให้ข้อมูลในงบการเงินดีกว่า cost นะ จากข้อมูลที่หนูหามา cost มันอาจจะ outdate ไปเรียบร้อยแล้ว หนูเข้าใจได้ยังไงจากข้อมูลจริงๆข้อมูลหนูดีนะข้อมูลโอเคเลยแหละ
เพราะว่าคอนนะคะ มันแบบจะแสดงในราคาทุนเดิมอยู่ในงบการเงินค่ะ แล้วก็ไม่สามารถประเมินผลการดำเนินงานได้ชัดเจนค่ะ
แล้วแฟร์ของหนูล่ะมันดีกว่ายังไง
เพราะว่าแฟร์ของหนูนะคะ มันแบบแสดงมูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์มากกว่าคอสค่ะ
แล้วทำให้ข้อมูลในงบการเงินเป็นยังไง
เป็นปัจจุบันค่ะ แล้วก็สามารถประเมินได้สถานการณ์ของเศรษฐสถานการณ์ของบริษัทณตอนนั้นได้ค่ะ
ก็คือมันทำให้ประเมินฐานะทางการเงินผลการดำเนินงานผ่านการวัดมูลค่าองค์ประกอบของงบการเงินด้วยมูลค่าปัจจุบันที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทีนี้หนูเข้าใจสิ่งที่หนูหาข้อมูลมาไหม
ก็เข้าใจค่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ ทั้งหมด
อ๋อ โอเคถ้าสมมติไม่อ่านเนี่ยเราคิดว่าเราอธิบายจากความเข้าใจได้ไหม
ได้ค่ะ
เออแล้วทำไมไม่ทำ
ตื่นเต้นค่ะ
เอาจริงๆเราก็น่าจะนำเสนอในห้องเป็นเรื่องปกติอยู่ไหม ปีสามน่าจะผ่านการนำเสนอมาเยอะอยู่นะใช่ไหม
ไม่ค่อย
เออน่าน่าจะผ่านการนำเสนอมาเยอะไอ้ทำไมมีแต่เพื่อนใช่ไหมเนี่ยเออมีแต่เพื่อนมีแต่คนกันเอง
ใช่
เอ่อ เหมือนเดิมคอมเมนต์ยังเหมือนเดิมนะนะคะคอมเมนต์ยังเหมือนเดิมอาจารย์ยังยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เกิดความ impress เท่าไหร่ที่จริงข้อมูลเราก็โอเคนะข้อมูลไม่ได้แย่นะคะเพียงแต่ว่า เราอาจจะมาอ่านให้อาจารย์ฟังไว้นิดนึงเนาะนะคะ อ่าเชิญต่อค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวกมลชนกวงศ์ประโคนเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามค่ะ เอ่อดิฉันขอแย้งนะคะก็คือการวัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรมจะทำให้มีความผันผวนในงบการเงินค่ะ เพราะเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของเอ่อการวัดมูลค่ายุติธรรมจากวิธีราคาทุนเป็น วิธีราคายุติธรรมค่ะ
อาจารย์ว่าไม่น่าจะใช่จากทุนเป็นแฟร์นะแต่ว่าการวัดแฟร์ค่ะมันอาจจะวัดปีนี้อีกสามปีวัดอีกทีนึงอีกสามปีข้างหน้าก็วัดอีกทีนึงมูลค่ามันจะไม่อยู่ที่เดิม
ค่ะแล้วก็จะทำให้เอ่อการจัดทำบัญชีเป็นไปอย่างยุ่งยากและซับซ้อนนะคะเพราะเนื่องมาจากเอ่อหลายปัจจัยเราจะยกตัวอย่างเช่นการวัดมูลค่า ยุติธรรม เอ่อด้วย ขออภัยค่ะ เอ่อเราเขาเรียกว่าเอ่อจะมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะเช่นการวัด มูลค่าที่ดินและอาคารด้วยมูลค่ายุติธรรม เราจะต้องพิจารณาเช่นสภาพบริเวณที่ดินและเอ่อลักษณะของอาคารเป็นต้นค่ะ จะทำให้การประเมินเป็นไปอย่างยุ่งยากและซับซ้อนนะคะรวมทั้งจะเกิดความไม่โปร่งใสค่ะ เอ่อเพราะมาจากที่ว่ามูลค่ายุติธรรมอาจจะถูก ผู้เชี่ยวชาญกำหนดไว้ค่ะและก็จะทำให้มีความไม่เท่าเทียม อีกอย่างค่ะก็คือจะทำให้ข้อมูลทางบัญชีของเรานะคะเกิดเขาเรียกว่าขาดความน่าเชื่อถือค่ะ เอ่อซึ่งมันต่างจากวิธีราคาทุนนะคะของราคาทุนของเราจะใช้เอ่อการสะท้อนราคาที่แท้จริงของสินทรัพย์ในขณะที่เกิดรายการค่ะท่านประธาน
จริงๆข้อมูลดีข้อมูลใช้ได้ถูกต้องใช่ไหมก็คือ แฟร์มันมีข้อเสียของมันก็คือมันมันจะต้องมีการประเมินใช้ดุลพินิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันประเมินอาจจะทุกสามถึงห้าปีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นราคามันจะไม่อยู่ที่เดิมนะข้อมูลโอเคแต่เพียงแต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่าเออทำไมเราถึงไม่อธิบายผ่านความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่ะต่อต่อ
ค่ะท่าน
ค่ะท่านประธาน ดิฉันไสธร คอลุชา ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอนะคะ ดิฉันอยากจะขอแย้งค่ะที่ทางฝ่ายค้านเนี่ยมีการบอกว่า การใช้มูลค่ายุติธรรมนะคะ มีความซับซ้อนแล้วก็งบทำให้งบการเงินเนี่ยขาดความโปร่งใส ดิฉันนั้นขอแย้งนะคะว่าไม่จริง ดิฉันอยากจะอธิบายให้กระจ่างแจ้งณตรงนี้นะคะ โดยอ้างอิงตามบทความของธนาคารแห่งประเทศไทย เรื่องแนวทางการเรื่องแนวทางการวัดมูลค่ายุติธรรมตามมาตรฐานรายงานทางการเงินระหว่างประเทศฉบับที่ สิบสาม นะคะ ซึ่งได้มีการร่วมมือกันของ ไอ เอ เอส บี และ เอฟ เอ เอส บี ซึ่งเขาเนี่ยได้มีการร่วมมือกันเพื่อ
มีคนสมาธิสั้นมาถ่ายคลิปอ่ะ
เอ่อปรับปรุง ดำเนินการเรื่อง ดำเนินการร่วมกันนะคะ เพื่อปรับปรุงมาตรฐานสำหรับการวัดมูลค่าสินทรัพย์หนี้สินและก็ตราสารทุนค่ะ ซึ่งการออกมาตรฐานฉบับนี้นะคะ เพื่อให้มีวัตถุประสงค์ข้อแรกนะคะ เพื่อลดความซับซ้อนและกำหนดวิธีการวัดมูลค่ายุติธรรมที่มีการกล่าวถึงในแต่ละในแต่ละมาตรฐานการบัญชีนะคะ ให้ให้มีการวัดเป็นแบบเดียวกันนะคะ โดยมุ่งเน้นการกำหนดเฉพาะวิธีการวัดมูลค่ายุติธรรมเท่านั้น ซึ่งจะไม่ได้รวมถึงการกำหนดลักษณะรายการ ที่จะต้องแสดงหรือวัดด้วยมูลค่ายุติธรรมนะคะ และสองนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งใสนะคะ ในการจัดทำงบการเงินค่ะ โดยปรับปรุงแนวทางในการเปิดเผยข้อมูลการวัดมูลค่ายุติธรรมให้มีความชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ และสามนะคะ เพื่อให้มาตรฐานการบัญชีระหว่างประเทศที่มีการใช้อย่างแพร่หลายในยุโรป แล้วก็มาตรฐานการบัญชีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความสอดคล้องกันค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาได้มีการบอกว่า ข้อมูล ข้อผิดพลาดในการวัดมูลค่ายุติธรรมเนี่ยจะทำให้ข้อมูลบัญชีเสียความน่าเชื่อถือนั้นก็ดิฉันอยากจะขอว่าไม่จริงนะคะ โดยอ้างอิงตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ แปด เรื่องนโยนโยบายการบัญชีการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีและข้อผิดพลาด ซึ่งได้มีการระบุอย่างสมเหตุสมผลนะคะว่า การประมาณการอย่างสมเหตุสมผลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการจัดทำงบการเงินค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้งบการเงินเนี่ยสูญเสียความน่าเชื่อถือแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นผู้ทำบัญชีที่ใช้ข้อมูลที่ดีที่สุดที่มีอยู่ และใช้ดุลยพินิจอย่างเหมาะสมในการสมในการกำหนดข้อสมมุติในการวัดมูลค่ายุติธรรมแล้ว มูลค่ายุติธรรมที่วัดได้เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเชิงคุณภาพของความเชื่อถือได้ตามแม่บทการบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชราภรณ์พลซื่อค่ะ ดิฉันเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สี่นะคะ ดิฉันขอแย้งนะคะ จากที่ฝ่ายเสนอได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะ ว่ามูลค่ายุติธรรมจะลดความซับซ้อนและเพิ่มความโปร่งใสก็อาจจะเป็นความจริงค่ะ แต่มูลค่ายุติธรรมก็ยังมีปัญหาในการประเมินมูลค่าของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ เนื่องจากการใช้ราคาตลาดค่ะ ซึ่งราคาตลาดนั้นนะคะ อาจจะมีข้อบกพร่องที่สำคัญ เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับการประมาณค่าสำหรับการซื้อขายที่เป็นไปได้ในตลาดที่ให้ความสำคัญกับสภาวะในตลาดค่ะ และการวัดมูลค่า เอ่อขออภัยค่ะและการวัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรมอาจจะไม่สะท้อน ถึงความคงทน เอ่อของข้อมูลในระยะยาวค่ะ เช่นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเมื่อเกิดเหตุพิเศษที่ส่งผลต่อตลาดนะคะ ซึ่งราคาตลาดนั้นนะคะ อาจจะทำให้มีการปัจจัยนำเข้าที่ไม่สมบูรณ์ เข้าไปในกระบวนการประเมิน มูลค่านะคะและอาจส่งผลทำให้เกิดความเบี่ยงเบนในการประเมินค่าได้ค่ะ แต่ถ้าหากกิจการของเรานะคะวัดมูลค่า ด้วยราคาทุนนะคะ ก็จะทำให้กิจการของเรานะคะ มีผลดีต่อการประเมินมูลค่า เพราะว่าราคาทุนนะคะเป็นตัวบ่งชี้ที่มีความเชื่อถือ ในการแสดงถึงต้นทุนที่ใช้ในการสร้างหรือซื้อมาของสินทรัพย์นั้นๆค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาววิชุดาอินสังผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่ห้านะคะ ดิฉันก็ต้องขอแย้งค่ะ แม้ไม่สามารถอิงราคาตลาดแต่การวัดมูลค่าของสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรม ก็มีแนวทางให้เลือกได้ทั้งสามวิธีค่ะ โดยอ้างอิงจาก ที เอฟ อาร์ เอส สิบสาม เรื่องการวัดมูลค่ายุติธรรม หนึ่ง วิธีราคาตลาดโดยอ้างอิงราคาและข้อมูลที่เกิดรายการในตลาด ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ สินทรัพย์และหนี้สินที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือเปรียบเทียบกันได้ สอง วิธีกระแสเงินสด วิธีนี้วัดมูลค่ายุติธรรมโดยประมาณกระแสเงินสดหรือรายได้ แล้วคิดลด มาเป็นมูลค่ายุติธรรม นั่นคือมูลค่ายุติธรรมจะสะท้อนให้เห็นถึง มูลค่าปัจจุบันค่ะ แบบจำลองการคำนวณมูลค่าจะมีบทบาทในการวัดมูลค่าค่ะ สาม วิธีราคาทุนเปลี่ยนแทน วิธีราคา ทุนเปลี่ยนแทน ตามมูลค่ายุติธรรม วิธีนี้จะหาจากราคาทุนเปลี่ยนแทนสินทรัพย์ที่ต้องการวัดมูลค่า ซึ่งต้องคำนึงถึงความเสี่ยงต่างๆค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเรียนประเสริฐสังเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ห้าค่ะ ก็อาจจะจริงค่ะจากที่ฝ่ายเสนอกล่าวมา วิธีมูลค่ายุติธรรมจะสะท้อนถึงมูลค่าปัจจุบันที่คาดหวังของตลาด แต่ถ้าหากวัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยราคาทุน ราคาทุนจะมีความสัมพันธ์กับกระแสเงินสดของธุรกิจค่ะ เนื่องจากการใช้เงินทุนในการซื้อหรือสร้างสินทรัพย์ส่วนใหญ่ จะมีผลต่อการสร้างกระแสเงินสด โดยทั่วไปแล้วกระแสเงินสดจะมีแนวโน้มที่มากขึ้นเมื่อราคาทุนสูงขึ้นค่ะ และมีแนวโน้มที่น้อยลงเมื่อราคาทุนต่ำลงค่ะ ดังนั้นการจัดมูลค่าที่ดินอาคารและอุปกรณ์ด้วยราคาทุนมักจะช่วยให้ธุรกิจมีมุมมองที่สมบูรณ์เกี่ยวกับกระแสเงินสดและสามารถวางแผนการเงินได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ของธุรกิจได้ค่ะ และการใช้วิธีราคาทุนในการวัดกระแสเงินสดนั้น ยังสามารถช่วยให้ผู้ผู้บริหารหรือผู้จัดการเข้าใจในการจัดการเงินสดในธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังช่วยในการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อีกทั้งการวัดมูลค่าด้วยวิธีราคาทุนเปลี่ยนแทน ช่วยให้บริษัทสามารถทำการบัญชีและวิเคราะห์ทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยพิจารณาค่าตลาดของทรัพย์สินใหม่ และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานในปัจจุบันและอนาคตค่ะ ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจทางธุรกิจในการลงทุน และการวางแผนทรัพยากรทางการเงินของบริษัทในระยะยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิยดาทุมทอง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หกนะคะ ดิฉันเห็นด้วยกับฝ่ายค้านค่ะ จากคำกล่าวที่ว่าราคาทุนสามารถช่วยให้ธุรกิจมีมุมมองที่สมบูรณ์และชัดเจน เกี่ยวกับกระแสเงินสดและสามารถวางแผนการเงินได้อย่างเหมาะสม แต่ดิฉันก็ยังขอยืนยันค่ะว่า บริษัทของเราควรที่จะใช้นโยบายการวัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรม อันดับแรกเลยนะคะก็คือจะช่วยให้ผู้ใช้งบหรือนักลงทุนค่ะ สามารถคาดการณ์ผลการดำเนินงานในอนาคตของกิจการเราได้ค่ะ และช่วยให้รายงานทางการเงินนะคะ มีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการตัดสินใจมากกว่าราคาทุนค่ะ อันดับที่สองนะคะคือมูลค่ามูลค่ายุติธรรม มีความเหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ เนื่องจากในการนำเสนองบฐานะการเงินนะคะ ผลการดำเนินงานของกิจการจะต้องสอดคล้องและเป็นและเป็นและใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ
อะไรนะ ตั้งแต่ใบเนียปีก่อน
ซึ่งการวัดมูลค่ายุติธรรมนะคะ มีความ ก็เพื่อช่วยลดความซับซ้อนเพิ่มความโปร่งใสให้กับงบการเงินค่ะ
มันเก่าแล้ว
ซึ่งข้อมูลทุกอย่างนะคะ ก็จะสะท้อนความเป็นปัจจุบันของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ของทางบริษัทเราค่ะ และการวัดมูลค่าสินและการวัดสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรมนะคะ มีวิธีที่ให้เลือกใช้ถึงสามวิธีด้วยกันค่ะ คือหนึ่งวิธีราคาตลาด วิธีกระแสเงินสด และวิธีราคาทุนเปลี่ยนแทนค่ะ ซึ่งจะใช้วิธีไหนก็ได้หรือใช้หลายวิธีก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานการณ์ เพียงเท่านี้นะคะ งบการเงินของกิจการของเราค่ะ ก็จะก็จะแสดงข้อมูลที่โปร่งใส และถูกต้องต่อผู้ใช้งบค่ะ และเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชาพร พงษ์ทันใจ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ หก ค่ะ จากที่ฝ่ายค้านได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ การวัดมูลค่าที่ดินอาคารและอุปกรณ์ด้วยวิธีราคาทุนมีข้อดีหลายประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความน่าเชื่อถือและแม่นยำ การใช้ราคาทุนในการวัดมูลค่าของสินทรัพย์ จะช่วยให้มีจะช่วยให้ได้ค่ามีความแม่นยำและน่าเชื่อถือได้ เนื่องจากข้อมูลที่เกี่ยวกับราคาทุนมีความเป็นทางการ และใช้ข้อมูลสะท้อนสถานะการเงินขององค์กร สอง การวางแผนบริหารจัดการ การทราบราคาทุนที่ใช้ในการสร้างหรือซื้อสินทรัพย์ จะช่วยให้องค์กรสามารถวางแผนการเงินและบริหารจัดการ ของสินทรัพย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การตัดสินใจลงทุน การมีข้อมูลเกี่ยวกับราคาทุนจะช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนได้อย่างมั่นใจ โดยการเปรียบเทียบราคาทุนกับผลตอบแทนที่คาดหวังและความเสี่ยง สี่ การประเมินการเงิน การใช้ราคาทุนในการวัดมูลค่าสินทรัพย์ช่วยให้องค์กรมีข้อมูลที่สอดคล้องกับการเงินองค์กร ทำให้องค์กรสามารถเปรียบเทียบผลการดำเนินงานและสร้างนโยบายการเงินที่มีความเหมาะสมได้ ห้า ค่ะ การประมาณค่าขาย การมีข้อมูลเกี่ยวกับราคาทุนจะช่วยให้สามารถประมาณค่าขายของสินทรัพย์ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งมีประโยชน์กรณีที่ต้องขายสินทรัพย์หรือดำเนินงานกับสินทรัพย์ในอนาคต ดังนั้นการวัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยราคาทุนมีข้อดีในการเพิ่มความแม่นยำและสร้างความน่าเชื่อถือในข้อมูลทางการเงิน ช่วยในการวางแผนและบริหารจัดการ สนับสนุนการตัดสินใจการลงทุน และให้ข้อมูลที่มีประโยชน์ในการประเมิน การเงินและประเมินค่าขายของสินทรัพย์ค่ะ
ก็มึงไม่ได้เปิดเสียง
ให้คำแนะนำนะครับ ผมมองว่าสินทรัพย์ในกิจการเราก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับวิธีใดวิธีหนึ่ง ซึ่งทั้งสองวิธีก็มีข้อดีแตกต่างกันไป อย่างราคาทุนที่ได้กล่าวมา ถ้าทางเราใช้นโยบายนี้ สินทรัพย์ของเราก็จะสะท้อนราคาที่แท้จริง ราคาทุนมีความเชื่อถือได้ สำหรับการใช้นโยบายการวัดมูลค่าสินทรัพย์ด้วยมูลค่ายุติธรรม ผมก็มองเห็นข้อดีเช่นเดียวกัน อย่างที่กล่าวมาก็จะทำให้รายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจมีความทันต่อสถานการณ์ ลดความซับซ้อน เพิ่มความโปร่งใสให้งบการเงิน ซึ่งผมก็ได้มองเห็นข้อดีของแต่ละนโยบายแล้วครับ ผมก็จะขอเก็บนโยบายทั้งสองนี้ไว้พิจารณาอีกครั้ง สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้คำแนะนำครับ